Welcome to Feedpod.
มาแนะนำวงไอดอลที่น่าสนใจ
พร้อมป้ายยาให้คุณได้หวิดกัน
ไปกับผมนัท ณกมลมานะดี
และผมแฟรงค์ ณดนัยวงศ์ปัญญา
และนี่คือรายการแตกลายไอดอล
ไลน์ไอดอล 2023
2023 สวัสดีครับกลับมาอีกเช่นเคยนะครับกับแตกลายไอดอล
ครับ 2023 ครับ
มาแล้วนะฮะอันเนี้ยสงกรานต์และสงกรานต์ได้แบบร้อนๆเลยอ่ะถามก่อนช่วงสงกรานต์เนี่ยมีที่เที่ยวปะถ้าอยากไปเที่ยวเนี่ยช่วงสงกรานต์อะไรนี้
อืม ถ้าเที่ยวเนี่ยอยากไปเที่ยวงานวันไหลแถวแถวพัทยา
โอ้บ้านไหลพัทยาคนเยอะอยู่นะวันไหลพัทยาอันนี้ก็อยากไปเหมือนกันเนาะจริงก็น่าจะแถวไปบางแสนแหละวันไหลบางแสนแต่จริงคนเยอะจริงบางแสนนะถ้าเบื่อใครที่เคยไปบางแสนอ่ะอันเนี้ย
มาก
รถเยอะมาก
คือคนเหมือนคนหลั่งไหลกันไป
ไม่ใช่คนหลังไหลฮะรถเยอะฮะ
<laughs>
หาที่จอดไม่ได้แค่แบบบางแสนปกติโอ้โหแค่จะหาที่จอดยังหายากอยู่เลย
พอมีวันไหลทีไม่ต้องขยับกันแล้ว
ยืนอยู่ที่เดิมขับไปขับมานะฮะช่วงสงกรานต์อย่างนี้นะผมก็อย่าลืมเนาะเมาไม่ขับนะครับผมเล่นแบบให้ระมัดระวังนะฮะไม่เล่นแบบไม่ใช่แบบ ปืนชนะที่แบบมีแรงดันสูงเลยเนาะเผื่อจะเข้าตรงเข้าตาจะเกิดอันตรายอะไรได้นะครับผม
พยายามอย่าใช้พวกน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งยูนิตครับผม
ใช่มันจะปาใส่หัวมันจะเกิดอันตราย
เพราะว่ามันอันตรายครับ
ใช่เราก็จะมาเปกบอลหัวใจกันต่อกับ
เอาให้มันชุ่มฉ่ำกันไปเลยรับสงกรานต์
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยจริงหัวข้อนี้บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำหัวใจแน่นอนกับวงที่มีชื่อว่า
ยามิยามิ ยามิยามิครับผม
ครับผมวงยามิยามินะครับผมเป็นวงไอดอลไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมวงที่2ก็จากค่าย Catsolute นะผมจะมี1วงที่อยู่ในค่ายนี้เดียวกันนะครับผมก็คือวง
ตัวอาโซราครับที่เราได้พูดกันไปเมื่อตอนที่แล้ว
มีวงนี่นะผมวงที่2จากค่ายนี้นะฮะก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะที่งานเดบิวต์นะผมซึ่งเป็นงานเดบิวต์ที่มีชื่อว่า
ยามิโนะคาเกะ
เมื่อวันเสาร์ที่10ธันวาคมนะครับผมที่ผ่านมานี่เองก็ถือว่าเปิดช่วงปลายปีก็ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์นะครับผมยูเนียนมอลล์นี้โอ้โหก็มีหลายวงเนาะที่แบบมีจัดอีเวนต์อะไรต่างๆก็เช่น
ใช่ครับ
BNK นี่ก็ไปตั้งที่ยูเนียนมอลล์มันเดินทางง่ายแหละเดินทางง่าย BTS MRT อะไรก็เดินทางง่ายสะดวกสบายอยู่แล้ว
ใช่ BTS MRT รถเมล์รถส่วนตัวมาได้หมด
มาฮอใหญ่แน่นอนนะฮะ
ใช่
เดินจะปวดขาแน่นอนที่มาพร้อมกับวงไอดอลมากกว่า10วงนะครับผมรวมกันทำกิจกรรมต่างๆนะฮะก็มีฟรีไอทัช
ใช่ครับ ปีไฮทันเนี่ยนานๆทีค่ายนี้มันจะมี
แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกลายเซ็นโปสเตอร์ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็มีครับนานๆทีมันจะมีครับซิงเกิลใหม่มาที <laughs> ไรถึงจะแจกครับ
จะมีแจกลายเซ็นนี้เนาะนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์วงแต่ละวงก็มีหลายหลายอย่างเหมือนกันเนาะกับการถ่ายรูปเชกิ
ใช่ครับแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะมีเชกิ
แล้วก็ความพิเศษแบบพิเศษพิเศษอีกตลอดทั้งงานเลยนะครับผมถ้าคุณไม่มาคุณจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่องแฮ ไม่ใช่
คอนเซ็ปต์ของวงเนาะก็จะเป็นตัวแทนของความมืดโอ้คอนที่คอนเซ็ปต์ดีถือว่าแปลกนะ
ครับ ใช่ครับซึ่งถ้าฟังดีๆครับเทปที่แล้วเนี่ยตัวโซลาเป็นท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นความแสงสว่างมาวงนี้ความมืดขั้วตรงข้ามกันเลย
ใช่ เราต้องทำความรู้จักกับ member ก่อนเนาะ
ครับผมสมาชิกภายในวงนี้ครับผมก็จะมี6 member ปัจจุบันและ1 member ในอดีตครับคนแรกครับผมคือเอลิครับผมสีชมพูครับเอกลักษณ์เด่นๆเลยคือสีผมครับสีผมจะสว่างชัดเจนคนที่สองเนี่ยครับ
ครับผม เอลิ
ผมพูดแล้วหิวหิว เป็นฝ่ายครับอยากแบบว่ามีดิสมาจิ้มสักหน่อยก็จะดีครับ
ไป ชิปซีดิฟซีเอาเกมปิดรายการปานามากินไฟ
มา ยัง
จะ
ปิดไม่ได้
บ้าเหรอไม่ใช่
ว่าจะมีสีประจำตัวเป็นสีส้มนะครับผมครับผมแล้วก็คนที่สามครับผมคุณกวางครับกวางเนี่ยผมก็มีสีประจำตัวคือสีน้ำเงินนะครับผม
ครับ สีน้ำเงินนะครับ
คนที่สี่ครับผมมะเหมี่ยวครับมีสีประจำตัวคือสีเขียวครับผมคนที่ห้านี่ครับแพรวครับคนนี้สีประจำตัวคือสีเหลืองครับผม
Yellow
อ่ามีด
เออ
<laughs>
เอาสิ
ไปต่อดีกว่าครับผมพันนะ
ครับผม
พันสีม่วงครับผมหนึ่งอดีตสมาชิกก็คือคุณดาวนี่ครับผม
โอเคไปซักผ้ากันดีกว่า
ที่เรียกว่าเป็นน้ำหอมไปซักผ้าอ้าย
อ่ะโอเคไม่ต้องเดิน
ไม่ต้อง <laughs> ก็ดาวนี่ครับผมสีประจำตัวก็คือสีขาวผมซึ่งว่าออกจากวงไปเมื่อ ช่วงปีนี้นะครับ
พูดถึงไอดอลอันนี้แหละมันต้องมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเพลง
ถ้านับปัจจุบันตอนนี้จะมี2เพลงแต่มีลงสตรีมมิ่งอยู่เพลงเดียวครับ
เพลงเดียวที่บอกเนี่ยเพลงอะไรฮะ
เพลงเสียงในความมืดครับ
แค่เอื้อมมือออกไปเท่านั้นสู่วันที่เราต้องการจะไม่มีน้ำตาให้กับสิ่งที่เราตั้งใจวาดไว้วิ่งออกไป
อีกเพลงหนึ่งที่ไม่ได้ลงสตรีมมิ่งคือเพลง
จาก
เสียงในใจฉันครับตอนนี้ยังไม่ลงสตรีมมิ่งครับแต่เร็วๆนี้น่าจะมาครับ
พูดถึงของเสียงในความมืดหน่อยผมดูคร่าวๆแล้วธีมนี้ธีมมืดจริง
มืดแบบโอ้โห
มันมีอยู่3โทนอะดำขาวแดง
ใช่ครับ
ชุดเซนเป็นชุด เน้นสีแดงมากกว่าไหมใน MV จะมีสี
เน้นแดงเลยครับเน้นสีแดง
ใช่นะเพราะใน MV จะมี2ชุดเนาะเป็นชุดสีดำกับชุดสีแดง
แต่โดยส่วนใหญ่มันจะเน้นทางสีแดงมากกว่า
แต่ดูการตัดสีแล้วโอ้โหถือว่าจ้าบแน่นอนก็ฝากกันด้วยนะเพลงเสียงในความมืดส่วนเสียงในใจฉัน
อันนี้ยังไม่มีลงสตรีมมิ่งแต่ที่บอกว่าเดือนนี้ก็เพราะว่าเพิ่งเอามาแสดงโชว์ได้สักพักหนึ่งเอง
เราพูดถึง fact กันดีกว่าแต่ผมไม่เคยเห็นเรื่อง fact นี้มาก่อนนะ fact เนี่ยเรื่องราวของพี่สาวในวงเนี่ยมันก็มีพี่สาวแบบไม่ได้อยู่วงไอดอลไม่อยู่ในพวกไอดอลอะไรนี้เนาะแต่เนี่ยเจ้าตัวเป็นไอดอลแล้วก็เป็นพี่สาวของคนอีกคนหนึ่งที่เป็นไอดอลเหมือนกัน
ใช่ คนนั้นก็คือ พันยามิยามิครับ
คือ พันนะผม
ซึ่งพันยามิยามิเนี่ยเป็นพี่สาวของคิตตี้โซลาโซลาครับผม
ก็ที่พูดมาพูดไปเพื่อตอนที่แล้วนั่นเอง
ถ้าคุณสังเกตโครงหน้ากันดีๆสองคนนี้ครับ
นะ
จะมีความคล้ายคลึงกันอันที่สองเนี่ย CMJ ก็มีโซลาโซลาก็มีตอนนี้ยังมีอีกเหรอเนี่ยสมาชิกที่เคยอยู่วงอื่นมาก่อน <laughs> มันยังมีอีกเหรอ
เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างก็มีพัน
เคยอยู่วงกิมากุเรจูครับผม
นะฮะ
วงเดียวกันกับคิตตี้เลยครับคิตตี้โซลาโซลาเนี่ย
เดียวกันด้วย คนต่อไปเอลิ
คนนี้เคยอยู่วงรีไลท์เซไกมาก่อนครับผม
ไลฟ์นะครับผมอันนี้เอ้ยจริงมีคนที่ผมรู้จักอยู่นะเป็นคุณโมโมะ
โมโมโอ
รู้จักกันอยู่ก่อนหน้าเนาะก่อนที่จะเป็นไอดอลรู้จักเหมือนกัน
ซึ่งทุกวันนี้ถามว่าวงนี้เป็นไงบึ้มไปแล้วครับ
ไปแล้วต่อไปกวาง
วางนี้ผมเคยอยู่วง Memoris ครับผมถามว่าวง Memoris เป็นไงก็บึ้มไปแล้วเหมือนกันครับ
ไปอีกหนึ่งนะฮะต่อไปแพรว
คนนี้เคยอยู่วง Shining Star มาก่อนครับ
ไม่ใช่แพรวเล็กนะฮะ
คนละแพรนะครับ
คนละแพรวคนละแพรวอย่าสับสนนะฮะอย่าสับสนต่อไปดาวนี่
คนนี้ผมเคยอยู่วง Black Forest มาก่อนนะผมถ้าคนที่รู้จักกันแบบเรียกย่อๆอีกอย่างหนึ่งก็คือป่าดำซึ่งถามว่าตอนนี้เป็นไงบึ้มเหมือนกัน <laughs> บึ้มวันนี้คือบึ้มไป3แล้วบึ้มไป
ไปอีกหนึ่งนะฮะ
3-4 วง
เรามาพูดถึงเรื่องของประสบการณ์กันดีกว่ากับวง Yami Yami ของพี่แฟรงค์นะฮะก็พูดเรื่องแล้วว่าผมยังไม่มีนะฮะ
สำหรับวง Yami Yami ผมประสบการณ์ที่ผมมีเนี่ย ก็มีตอนงานที่เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลงเสียงในความมืดเนี่ยครับคือวันนั้นน่ะผมก็วิ่งงานไม่เชิงว่าวิ่งงานหรอกเรียกว่ามาช้าด้วยตื่นสายแล้วรีบไปให้ทันมาถึงก็โอเคก็ได้ดูแสดงโชว์นิดๆหน่อยๆทีเนี้ยไฮไลท์เหมือนกันกับโซละตอนที่แล้วเลยให้ดู MV เพลงเสียงในความมืดเป็นที่แรกอันนี้อาจจะลงลึกรายละเอียดในตอนในงานหน่อยนึงคือ ในงานอ่ะก็เชียร์กันมันเชียร์กันสนุกมีช็อตหนึ่งอ่ะใน MV ที่ผมอ่ะรู้สึกว่าชอบมากเลยก็คือช็อตที่เอลียกเท้าถีบเหมือนจะถีบเหมือนถีบครับ ช็อตนั้นคือแบบโอ้ยสุดเกิน
สุดเกินนะฮะ
สุดเกินชนิดได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ แล้วก็อีกประสบการณ์หนึ่งก็คือการเชียร์กีครับผมเพิ่งเชียร์กีไปแค่ใบเดียว
อ๋อใบเดียว
ใช่ครับ
อันนี้ชิกิกับใครฮะ
เชียร์กีกับคุณพันธ์ครับผม
คุณพันเนาะไหนเป็นไงบ้างกับตอนชิกิ
ตอนนั้นน่ะผมไปงานคอสงานหนึ่งที่บางซื่อวันนั้นน่ะพันธ์ก็คอสเพลย์เป็นตัวละครตัวหนึ่งจากเชนซอแมนเนี่ยแหละ
โอ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อมากิอะไรสักอย่างที่เป็นหัวสีแดง
้ ไอตอนนั้นถือว่ากระแสคีซอแมนถือว่านี้เหมือนกันนะ
ๆใช่
ฮิตนะ
คือในงานวันนั้นนะผมก็แต่งคอสไปผมแต่งเป็นอิตากาวะมารินจากหนุ่มเย็บผ้าในวันงานวันนั้นน่ะ มันมีวงจากตอนที่แล้วโซล่าด้วยตอนแรกผมเดินไปอ่ะผมก็ หาอยู่เอ๊ะแล้วบูธยามิอยู่ไหนอ๋อนึกว่าแบบบูธโซล่ากับยามิอยู่บูธเดียวกันที่ไหนได้คนละบูธ
เอา
แบบอ้าวแล้วทำไมไม่ทำให้มันอยู่ที่เดียวกัน จะได้จ่ายจบๆทีเดียวไปเลยเออ
เดินไปเดินมานะบ้าบอจริงๆเชียว
ก็ในวันนั้นก็เชกิกันแล้วไม่รู้เรียกว่ายังไงดีความเลวร้ายอย่างหนึ่งคือเสียงในงานวันนั้นดังจนพูดกันไม่ได้ยินครับผมแต่ก็แบบต้องแบบพูดกันใกล้ๆอะแบบว่าอ๋ออย่างงี้อย่างงี้นะ
คือ นะฮะ ครับผม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกแบบหนึ่ง
เราเข้าสู่ช่วงนี้กันดีกว่ากับช่วงป้ายยา
ป้ายยา
ทุกตอนนะผมทุกตอนก่อนจากกันก็ต้องมีป้ายยานะผมคนละคนสองคนเราเปิดที่เรื่องก่อนเนาะว่าอันนี้ว่าอยากป้ายยา
ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ผมพูดถึงคุณพันธุ์ไปแล้วผมก็จะป้ายยาคุณพันธุ์ไปเลยครับผมคือคุณพันธุ์เนี่ยเป็นคนที่ดูแบบสไตล์เท่ๆแต่ก็แอบมีความน่ารักซ่อนอยู่แต่ประสบการณ์เชกิที่ไปเชกิมาครั้งแรกก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆจนแบบว่าอยากไปเชกิอีกและที่สำคัญก็คือมันได้รับพลังงานบวกมาด้วยแล้วคุณนั้นนะครับคุณจะป้ายยาใครอะครับ
จริงก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันเนาะแต่ก็น่าจะเป็นแพรว
แพลวนะครับ
เห็นคอแบบเห็นใส่ชุดเป็น ญี่ปุ่นอะไรนี้เนาะเห็นแบบใส่ชุด ยูกาตะน่าจะชุดยูกาตะได้แหละเพราะนั่นเป็นช่วงของงานมัสรีด้วยแต่ยิงใส่ก็ชุดน่ารักนะพอยิงใส่
อา
หลายคนก็ขึ้นหลายคนเนาะครับผมแต่เห็นคอสเพย์แต่คอสเพย์ก็จริงก็น่ารักนะแต่คอสเพย์ในนี้อันนี้ก็น่าจะใส่คอสเพย์ป่ะ
อืมน่าจะอย่างงั้น
ก็ฝากกันด้วยเนาะกับทั้งวง Yami Yami ด้วยนะฮะ
ผม
ถ้าคุณดูอยากป้ายยาใครหรือมีประสบการณ์อะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะผมเดี๋ยวพวกเราก็มานั่งดูกันเนาะนี่ก็ช่วงสงกรานต์แล้วเนาะระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะเล่นน้ำที่ไหนก็รักษาความปลอดภัยด้วยเนาะโควิดเรายังไม่หายเนาะ
ครับ
มีอยู่กับเราอีกนาน
ครับผมแล้วก็เวลาขับรถขับราอย่างเงี้ยครับง่วงก็พักครับผมอย่าฝืนขับครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันได้ครับผม
ระวังตัวด้วยนะผมแล้วก็สวัสดีสงกรานต์ด้วยเลยแล้วกันเนาะสำหรับพวกเราชาวแต่ไอดอลด้วยนะผมแล้วก็ทางของชาว Feedpod ด้วยเนาะ
ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
ขอให้โชคดีนะผมตลอดทั้งปีเลยนะครับเจอกันได้นะผมแตกไลน์ไอดอลนะผมทุกวันพฤหัส 6 โมงเย็นทุกช่วงทางของ Feedpod เจอกันได้อย่างนี้นะฮะผมเจอกับพี่แบงค์ของเราตอนต่อไปจะป้ายยาวงไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะกับแตกไลน์ไอดอล 2023 ดีๆด้วยกัน
ดีๆดีๆไปทุกวัน
ดีๆไปทุกวงเลย
ดีๆมาทุกวงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.